สวัสดีค่ะ เดี๋ยวกำลังจะเดินทางไปงาน บี บี B Baby Best Buy วันนี้พาว่าที่คุณแม่ไปดูของด้วย เดี๋ยวไปดูกันว่า มีอะไรบ้าง รอรถ M เอ็ม อาร์ ที แป๊บหนึ่ง
เย่ถึงแล้วค่ะ มา register กันเลย อุปกรณ์เข้าของเครื่องใช้เต็มไปหมดเลยค่ะ
อ่ะมาดูกันว่าข้างใน เรียกอะไรนะ voucher ที่เขาให้มามีอะไรบ้างก็พวกของแถมนะคะ ถ้า register ตัวนี้เนาะแล้วก็สมัคร หนึ่งร้อย บาท ก็ใช้ได้ทุกปี
อย่างแรกเลยนะคะ คือเสื้อผ้าของคุณแม่ค่ะเอาแบบที่สามารถให้นมบุตรได้เลยนะคะ
นี่คืออย่างแรกที่แนะนำให้
อย่างที่สองเลยค่ะที่ห้ามพลาดคือเครื่องปั๊มนมค่ะ มันจะมาหลายแบรนด์มากค่ะ อยากให้คุณแม่ได้ลองไปดูและสัมผัสตัวเครื่องหลายๆยี่ห้อแล้วค่อยมาตัดสินใจซื้อค่ะ
โนมัติให้นะครับ ก็ หรือจะหยุดหยุดก่อนก็ได้
อย่างที่สามค่ะ คือรถเข็นเด็ก คือเขาจะมาหลายยี่ห้อมาก ก็อยากให้ถือว่าเป็นโอกาสที่คุณพ่อคุณแม่จะได้มาเลือกซื้อกันในงานนะคะ จะได้ทั้งโปรโมชั่นแล้วก็เปรียบเทียบลักษณะของการใช้ค่ะ เสื้อชั้นในให้นมค่ะ จริงๆแล้วในห้างมันก็มีนะ แต่ค่อนข้างหายากค่ะ ก็ถือโอกาสในงานนี้ก็เปรียบเทียบตัวสินค้าไปได้เลยเนาะ
อุ๊ย
สุดท้ายค่ะ ข้อห้า ไป register แต่ละบูธได้เลยนะคะ เขาจะมี sampling แจกค่ะ คุณแม่จะได้เอาของพวกนี้ไปทดสอบใช้ดูนะคะ เผื่อชอบยี่ห้อไหนก็จะได้ใช้ยี่ห้อนั้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับ ห้า สิ่งที่ไม่ควรพลาดเลยในงาน หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดคอมเมนต์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ